มาต่อ เอาละ เอ๊ะอะไรเนี่ยยึกยักยึกยัก อีเนื้อเจ๋อเนื้อเจ๋อมีเบาะแสอะไรเช่นไหน
Welcome.
อ้าวร้านโชห่วย
What'll it be?
<laughs> ยินดีต้อนรับต้องการอะไรบ้างเจ้านายจ๋า ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ช็อกโกแลตโอ้อยากได้ทุกอย่างเลยตังค์มันก็จะพร้อมสักเท่าไหร่เลย นี่อะไรเนี่ย golden อะไรเนี่ย golden tiara มงกุฎเหรอหมวกแรคคูน เสื้อเกราะ เสื้อ แหวนเครื่องประดับ เมสวอลนัท ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเหรอ ซื้อสักอัน เอ๊ะไม่มีลูกอมเหรอ อันนี้มันเครื่องประดับใช่ไหมเสื้อ เกราะ หมวก และคูณ เดี๋ยวหมวกใส่ได้อันเดียว อันนี้ซื้อ2อัน อันนี้ซื้ออันหนึ่ง เสื้อเกราะ ซื้อ2อัน เสื้อธรรมดาซื้ออันหนึ่ง เงินไม่พอ โอ้อันนี้แพง ข้อมือ3อันพอไหมพอดีเป๊ะเลย2เงินไม่พอ
Anything else? Come again.
เดี๋ยวใส่ของก่อน สงสัยต้องไปฟาร์มแล้วแหละเอ้ยตายทรัพย์สินไม่พอ เครื่องประดับ หมวก โปโปอี้ใส่ไป ชุด เกราะใส่ไป แหวน ใส่ได้ใส่ไป หมวกใหม่ โอเคเสื้อเกราะใหม่ โอเค กำไล โอเค เรามีอะไรใส่บ้างเนี่ยหมวกใหม่ เกราะเกราะไม่มีใหม่ กำไร ก็ไม่มีใหม่ ลุงขายของหน่อย <laughs> เผื่อจะพอ <coughs> เผื่อจะพอซื้อของ
Welcome. What'll it be?
ท่านประโจทย์ดีนะ เดี๋ยวขอไปกดผิดขาย
Anything else?
แหวน2วง เสื้อ หมวก
Anything else?
เอาละ ซื้อเสื้อสักตัว พอไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยตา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 ย หมดตัวพอดี
Anything else? Come again.
เอาแหละ แต่งตัวส่ง แต่งองค์ทรงเครื่องก่อน <laughs> ป่ะ เสื้อกั๊กทองโอ้ ของเสร็จสับแล้วเอาละ ไป เอ๊ะมึงก็ไปฟาร์มมาก่อนนะเนอะ <laughs> ไป
Hello, hello.
ฮัลโหลฮัลโหลยินดีต้อนรับไปที่ไหน
Welcome, welcome. It's 50 GP per drink.
ทุกที่ราคา500 GP ไปแดนน้ำแข็ง ไป
Sorry, looks like you're short on change.
ขอโทษที เธอเงินไม่พอนะ โอ้เหลือ11ขอโทษครับ ผมลืมไป เดี๋ยวไปขายของก่อน
Welcome. What'll it be?
เล่นเสื้อตัวนั้นเล่นซะหมดตัวเลย ขายเสื้อ ขายเสื้อไป เดี๋ยวนะ มันมีอะไรชิ้นหนึ่งนะ
Anything else? Come again.
เดี๋ยวไปอัปเกรดตัวเองก่อนเดี๋ยวค่อยมาลุย <laughs> ได้แล้วครับได้แล้วครับ
Hello, hello. Welcome, welcome.
โอเคไปแดนน้ำแข็งครับ
Ugh, don't catch cold in the ice country.
แดนน้ำแข็งมันหนาวมากนะระวัง จะเป็นหวัดล่ะเอาละเข้าไปที่เมืองใหญ่สิ
Just pop yourself into the barrel.
ครับ ไปแดนน้ำแข็ง สูง ไปฟาร์มก่อน ที่นี่คือ นั่นไงร้านขายไอเทมที่เราตามหา
This is
โอ้นี่คือหมู่บ้านโตโด เดี๋ยวเดินรอบหมู่บ้านก่อน ร้านเสื้อเกราะงั้นเหรอ ขอเข้าไปยนโชม เป็นบุญตาสักหน่อยดิ อ้าวในช่างวัด
Phew!
โอ้ชู
What kept you?
รออยู่นานเลยพลังอุดเป็นยังไงบ้างล่ะ
I've been freezing my ears off! You need help with your weapons?
เสริมอะไรบ้างเนี่ย อ๋อตอนนี้ยังเสริมอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับผมครับ
Who does this creep think he is?
พวกเราน่ะเป็นช่างตี
I'm this town's blacksmith, not him!
<coughs> พวกเรา น่ะเป็นช่างตีเหล็กของหมู่บ้านแต่ถูกหมอนั่นน่ะแย่งงานไปแล้วน่ะ <laughs> หมายความว่าไง หมายความว่ายังซื้อของไม่ได้งั้นเหรอ โถโถโถ ขออภัยอันนั้นหลอกค้าง <laughs> สงสัยจะไม่ไหวซะแล้ว อยู่ๆก็วิ่งเองซะงั้น เซฟเอ๊ะข้างหลังนั่นใครอ่ะ
One night is 50 GP.
อ๋อค่าพักคืนละ50
Stay the night?
GP จะพักไหม พักครับ
What sort of place is Sprite Village?
หมู่บ้านพูดเป็นแบบไหนนั้นเหรอ
It's great. I mean, I only just got my memory back, but I'm pretty sure it's great.
เป็น ที่ที่ใช้ชีวิตได้สนุกดีนะ ถึงเพิ่งจะนึกออกก็เถอะ
You'll be home before you know it. Just a little farther.
อีกเดี๋ยวก็จะได้เจอกับทุกคนแล้ว พยายามอีกนิดเดียวละกัน
You always know what to say, bro.
ฮ่าขอบคุณทั้งสองที่มาส่งนะ
Thanks.
You're not usually so sincere.
อะไรกันโปโปอี้ชมคนอื่นนี่นะ ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะ
It's like seeing snow in the summer.
หิมะจะตกแล้วมั้ง ก็นี่มันเมืองหิมะ หิมะก็ตกแล้วแหละ
There's snow year-round in the forest near my home, you know.
แถบหมู่บ้านพูดน่ะ มีหิมะตกอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ
Don't be so pedantic.
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นสักหน่อย
So what's gonna happen once we arrive?
แต่เดี๋ยวนะ
Are you planning on leaving the group?
พวกเรา น่ะจะต้องลาจากกับโปอี้อีกแล้วนะ
It'd be a lot quieter around here.
คงจะเหงาน่าดู
I don't know.
As your boss, I'm not sure if you'll be okay without me to look after you.
ผมก็ กลัว ว่าพอลูกน้องทั้งสองคนไม่อยู่แล้วจะทำยังไงดีเหมือนกันนะ
Thanks for your concern.
เธอน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะ
We can always decide once we get there.
เอาละเอาละก่อนอื่นอ่ะรีบ
First things first, we need to keep going.
ไป หา หมู่บ้านกันก่อนเถอะ
Yeah, I hope everyone at home is okay.
นั่นสินะทุกคนที่หมู่บ้านน่ะคงจะสบายดีเนอะ
I'm sure they're fine.
ทุกคนต้องสบายดีแน่นอน
Definitely.
ใช่แล้วคงไม่เป็นไรหรอกนะ
Thanks, guys.
ขอบคุณ นะพี่ชายพี่สาว
I mean it.
นอนหลับพักผ่อน ปึ๊บขึ้นเตียง หลับสบายสบาย หลับเต็มตื่น เย้เต็มแล้วจะ save เกมไหม save ครับ โอเค save เสร็จแล้ว งั้น แล้วค่อยว่ากันตัดจบก่อน